อยากจะเปิดร้านนวดและสปา แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดี ฟังคลิปนี้จบ เริ่มถูกแน่นอนค่ะ แต่ก่อนไปฟังฝากกดติดตามกดหัวใจให้ครูมดด้วยนะคะ อย่างแรกเลยที่อยากให้คำนึงถึงนั่นก็คือ ร้านเราเนี่ยจะเป็นแนวไหน บางร้านมีขัดผิว บางร้านไม่มี บางร้านมีนวดสลายไขมัน นวดลดไขมันด้วย แล้วแต่ละร้านแตกต่างกันยังไง แล้วร้านของเราเนี่ยจะเป็นร้านนวดประเภทไหน อย่างแรกเลยคือการให้บริการแบบ Healthy คือเน้นเพื่อสุขภาพอย่างเดียวเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเน้นให้บริการแบบ Beauty เน้นเรื่องของความสวยงามตั้งแต่หัวจรดเท้า หรือร้านของเราจะเป็นแบบครบวงจรเลยมีทั้ง Beauty แล้วก็ Healthy ในนี้ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเข้ามาใช้บริการ ร้านของเราก็มีเมนูให้บริการครบทุกเมนู ฟังมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนนึกภาพออกแล้วใช่ไหมคะว่าร้านของเราจะเปิดแบบ Beauty เปิดแบบ Healthy หรือเปิดแบบครบวงจรเลย อย่าลืมกดติดตามช่องของครูมดไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป เพราะในเมื่อเรารู้แล้วว่าร้านของเราจะเปิดแบบไหน ขั้นตอนถัดไปเราต้องมารู้ค่ะ ว่าแต่ละประเภทจัดสรรเมนูยังไง มาฟังกันในคลิปถัดไปค่ะ